เรียนเชิญคุณชูใจค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูกปูนะคะ วันนี้จะเป็นคนดูแลคุณชูใจนะคะ เชิญเลยค่ะ ห้องนี้เลยค่ะ เตียงนี้เลยค่ะ ขออนุญาตห่มผ้านะคะ วันนี้คอร์สที่คุณชูใจทำนะคะ จะเป็นคอร์ส clean หน้านะคะ ขออนุญาตเก็บผมนะคะ
ค่ะ
เอายกศีรษะขึ้นนิดนึงค่ะ โอเคจ้ะ แน่นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แน่นไปไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะ ขออนุญาตวางผ้ารองอกนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นตัวทำความสะอาดหน้านะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดหน้านะคะ ก็จะมีตัว cleansing นะคะ โทนเนอร์นะคะ แล้วก็สำลีเปียก ฟองน้ำ แล้วก็ทิชชู่นะคะ ค่ะ ขั้นตอนทำความสะอาดหน้านะคะ ด้วยสูตรน้ำนมข้าวอ่อนโยน เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่ายนะคะ บีบใส่มือนะคะ ป้ายเจล 5 จุดนะคะ คาง 1 แก้มซ้าย 2 จมูก 3 แก้มขวา 4 หน้าผาก 5 วิธีคลีนหน้านะคะ ให้วนเข้าหาตัวนะคะ จุดละ 5 รอบนะคะ จะคลีนซิ่งทั้งหมด 3 รอบนะคะ มุมปาก แก้มนอก แก้มใน ปากบนนะคะ ให้ใช้นิ้วกลางนะคะ สลับซ้ายขวานะคะ จมูก ขึ้นหน้าผาก ทำแบบนี้ 3 รอบนะคะ ลงไปเริ่มที่คาง มุมปาก แก้มนอก แก้มใน ปากบน จมูก ขึ้นหน้าผาก ลากลงไปเริ่มที่คางค่ะ รอบที่ 3 นะคะ มุมปาก แก้มนอก แก้มใน ปากบน จมูก ขึ้นหน้าผาก รอบที่3นะคะ เราจะขออนุญาตลูกค้าคลีนตา ลูกค้าสะดวกคลีนตาไหมคะ
ค่ะ
ให้ถามลูกค้าก่อนนะคะ ขออนุญาตคลีนตาค่ะ 3 รอบนะคะ จบที่ขมับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลงฟองน้ำลงสำลีเย็นนะคะ ให้ใช้สำลีเย็น1คู่นะคะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยหนีบนะคะ เข้าหากัน ขออนุญาตลงสำลีเย็นนะคะ เย็นนิดนึงค่ะ แตะที่ขมับนะคะ เช็ดที่ตา ขึ้นหน้าผาก ลากลงไป พลิกสำลีค่ะ คาง แก้ม ปากบน แล้วก็จมูก ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลงฟองน้ำเย็นนะคะ ให้จับฟองน้ำเหมือนกันค่ะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยบีบเข้าหากันแบบนี้นะคะ แต่ที่ขมับ ขออนุญาตลงฟองน้ำเย็นนะคะ เย็นนิดนึงค่ะ ตา หน้าผาก ลากลงไปค่ะ พลิกฟองน้ำ คาง แก้ม ปากบน แล้วก็จมูก ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นตัวลงโทนเนอร์นะคะ ให้จับสำลีเหมือนกันเลยนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วก้อยบีบเข้าหากันอย่างนี้นะคะ บีบโทนเนอร์ ตัวต่อไปจะขออนุญาตลงโทนเนอร์นะคะ ตัวนี้โทนเนอร์จะเป็นโทนเนอร์สูตรอ่อนโยนเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่ายนะคะ ชำระล้างสิ่งสกปรกในรูขุมขนนะคะ ขออนุญาตลงโทนเนอร์ค่ะ เย็นนิดนึงค่ะ แตะที่ขมับ โทนเนอร์เราจะเว้นตานะคะ ให้เริ่มหน้าผาก ลากลงไป คาง แก้มนอก แก้มในนะคะ ปากบน แล้วก็จมูก ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการซับหน้าด้วยเช็ดชู่นะคะ ให้ใช้เช็ดชู่ขึ้นมาแล้วก็พับครึ่งนะคะ เริ่มที่หน้าผาก เอามือลูบออกนะคะ แก้มซ้าย ลูบลงนะคะ แก้มขวา แล้วก็ปากลูบออกค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการคลีนหน้านะคะ